เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วกอริกิ่งนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ตามปกคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแชร์การ Render หรือว่าการ Export คลิปวิดีโอจากโปรแกรม Adobe After Effects กันนะครับผมโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับก็จะมีขั้นตอนยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเวอร์ชันที่ผมมาสาธิตวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน2021 นะครับเวอร์ชันนี้ก็ จะไม่มีการเรนเดอร์เป็นไฟล์ MP4 ในโปรแกรมนี้นะครับก็ต้องมีโปรแกรมเสริมก็คือโปรแกรมนี้นะครับ Adobe Media Encoder นะครับผมถ้าใครยังไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมก็ สอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งไว้แล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ติดตั้งก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับมุมบนขวานี่นะครับผมก็จะขึ้นลิงก์ของการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ให้ไว้นะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราไปเรนเดอร์กันดีกว่านะครับผมมาก่อนอื่นเลยเราก็เปิดโปรแกรมของเรามาเลยนะครับผม แล้วเราก็จะมาพบกับไฟล์งานของเรานะครับก็ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมากำหนดก่อนว่าเราจะเอา ทั้งหมดของไฟล์งานเราเลยหรือเปล่านะครับเราก็สามารถย่อตรงนี้ได้นะครับเส้นนี้นะครับเส้นที่2ตรงนี้นะครับเส้นใหญ่ๆนี่นะครับย่อหดได้นะครับว่าเราจะเอากี่นาทีกี่วินาทีนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตเดี๋ยวผมก็จะเอาสัก4วิก็แล้วกันนะครับผม4 second ตรงนี้นะครับ แล้ววิธีการเรนเดอร์ก็คือให้เรากดไปที่ไฟล์นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับจากนั้นก็ให้เลื่อนไปที่ Export นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะมีวิธีการเรนเดอร์อยู่2แบบนะครับผมก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะสาธิตการเรนเดอร์ทั้ง2แบบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปเลยนะครับ Add to Render Queue นี่นะครับผม นะครับแล้วก็มาดูที่ตรงข้างล่างนี่นะครับก็จะขึ้นแถบนี้มานะครับก็ให้เราเลือก Output ก่อนครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็เรามาเลือก Output Format กันนะครับว่าจะเอา Format เป็นอะไรนะครับซึ่งมันก็ไม่มี MP4 นะครับเราก็ต้องเลือกเป็น AVI นะครับผม AVI นี่ก็จะต่างจาก MP4 ก็ไอ้ตรงที่มันจะเป็นไฟล์ที่ใหญ่กว่านะครับผมก็จะใหญ่กว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะเรนเดอร์ให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับผม วิธีนี้ก็กดเป็น AVI นะครับแล้วในส่วนตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆตั้งค่าตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับผมถ้าอยากจะปรับขนาดก็มาติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนปรับได้เลยครับว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็กดโอเคไปได้เลยครับผม แล้วเราก็มาดูที่ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ output to นะครับก็ให้เราคลิกไปที่สีฟ้าตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็เลือกไปว่าเราจะเซฟไฟล์นี้ไว้ที่ไดรฟ์ไหนนะครับผมซึ่งผมก็จะเซฟไว้ที่ desktop นะครับแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไปนะครับ จากนั้นก็กดเซฟเลยนะครับ แล้วมาดูที่ Render Setting หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ตั้งค่าได้ครับผมว่าเราจะเอา ไซส์อะไรขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ frame rate เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับผม โอเค จากนั้นให้เรากดโอเคไปเลยครับ แล้วก็มาดูที่ฝั่งขวานี่นะครับผมก็จะมีคำว่า Render ขึ้นมา ก็ให้เรากดไปเลยครับผม Render ครับผมกดเลยครับ มันก็ Render ให้เราแล้วนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วไฟล์วิดีโอมันก็จะไปที่เราเซฟไว้เลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ Output to นี่นะครับ ผมเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยครับ ก็คือการเรนเดอร์เป็นไฟล์ MP4 นะครับผม กลับมาที่ไฟล์งานของเรานะครับ แล้วก็กดไปที่ไฟล์เหมือนเดิมครับผม จากนั้นให้เลื่อนไปที่ Export เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาเลือกอันบนสุดนะครับ Add to Adobe Media Encoder Queue นี่นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะเด้ง โปรแกรมมารันโปรแกรมมาอัตโนมัติเลยนะครับผม ตรงนี้แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นมันก็จะมีไฟล์เด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับผม มาแล้วครับผมไฟล์เป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา setting ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามา setting ตรงนี้นะครับ Match Source แล้วก็ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกไฟล์ format เป็น H.264 นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือไฟล์ MP4 นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกไปเลยนะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้เราก็อาจจะคุ้นเคยกันนะครับ ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆตั้งค่า ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับผม ในส่วนตรงนี้ผมก็ตั้งให้เหมือนกับไฟล์ที่ผมเรนเดอร์ไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือไฟล์ AVI นะครับ จากนั้นก็กดโอเคไปเลยครับ แล้วเราก็มาดู output ไฟล์นะครับ ว่าเราจะเก็บไฟล์นี้ไว้ที่ไหนนะครับ ส่วนผมก็จะเก็บไว้ที่ desktop นะครับ ก็เลือกไปที่ desktop นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ จากนั้นกด save ไปเลยครับผม พอเราตั้งเสร็จแล้วมันก็ status มันก็ขึ้นว่า ready ใช่ไหมครับ ก็ให้เรากด enter หรือว่าไปกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มเขียวๆนะครับ start queue นะครับ กดไปเลยครับผม มันก็คือการ render ไฟล์นั่นเองนะครับ อย่างนี้คือติ๊กถูกขึ้นมาแบบนี้ก็คือว่า render เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ปิดโปรแกรมนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็พับไปก่อนนะครับ นี่มาแล้วนี่ครับผมนี่เป็นไฟล์ MP4 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันเลยนะครับว่าไฟล์ MP4 กับไฟล์ AVI นั้นขนาดต่างกันเท่าไหร่นะครับผมมาดูที่ AVI ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ 4 วินาทีนะครับ ไฟล์ 711 เมกเลยนะครับผม แล้วมาเปรียบเทียบกับ MP4 นะครับ ไฟล์ 4 วิเหมือนกัน แต่ขนาดแค่ 3.64 เมกเท่านั้นนะครับผมต่างกันเยอะมากนะครับ 700 กับ 3 เมกนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไฟล์วิดีโอกันดูนะครับว่าจะมีความคมชัดเท่าไหร่กันบ้างนะครับผม ไฟล์ตัวอย่างของผมขอบคุณครับเลยนะครับผม นี่คือของ MP4 นะครับ เปรียบเทียบกับ AVI นะครับผม ต่างกันไหมครับ โอ้โห แทบไม่ต่างนะครับผมสายตาผมแยกไม่ออกนะครับ แต่ขนาดนั้นต่างกันลิบลับเลยนะครับผม โอเคก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการเรนเดอร์คลิปวิดีโอจากโปรแกรม After Effects นะครับ ให้เป็น MP4 นะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ